คำสัญญาจากทูตสวรรค์ พระเจ้าทรงต้องการให้กาเบรียลบอกข่าวสำคัญอีกเรื่องหนึ่งแก่สาวน้อยชื่อมารีที่หมู่บ้านนาซาเร็ธในแคว้นกาลิลี มารีเป็นหญิงสาวพรหมจารี เธอยังไม่ได้แต่งงาน ไม่เคยนอนกับผู้ชายคนไหน แต่ได้หมั้นอยู่กับโยเซฟ ช่างไม้ในหมู่บ้าน มารีสะดุ้งตกใจเมื่อเห็นทูตสวรรค์ปรากฏตัวขึ้นในห้องของนาง กาเบรียลกล่าวว่า มารี เรามาแสดงความยินดีกับท่าน ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปราน เป็นผู้ที่ทรงเลือกไว้ มารียิ่งงงงันในคำพูดของทูตสวรรค์ กาเบรียลจึงกล่าวต่อว่า อย่ากลัวเลย นี่เป็นพระพรยิ่งใหญ่ ในเร็วๆนี้ท่านจะตั้งครรภ์ และเมื่อลูกชายของท่านเกิดมา ท่านจะต้องตั้งชื่อเขาว่าเยซู เพราะพระองค์เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ จะประทับบนบัลลังก์ของกษัตริย์ดาวิดบรรพบุรุษของท่าน และจะครอบครองอาณาจักรสืบไปเป็นนิจ นางมารียิ่งงงงวยในคำพูดของกาเบรียลจึงถามว่า แล้วข้าพระองค์จะมีบุตรได้อย่างไร ในเมื่อข้าพระองค์ยังเป็นสาวบริสุทธิ์ ทูตสวรรค์ตอบว่า ท่านจะตั้งครรภ์โดยฤทธิเดชขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกของท่านจะเป็นเด็กบริสุทธิ์ เป็นพระบุตรของพระเจ้า เอลิซาเบธญาติของท่านกำลังตั้งครรภ์ ทั้งๆที่นางเลยวัยที่จะมีบุตรได้แล้ว เห็นไหมล่ะว่าไม่มีอะไรที่พระเจ้าทรงสัญญาแล้วจะเป็นไปไม่ได้ มารีตอบด้วยความชื่นชมยินดี ดิฉันเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ยินดีจะทำทุกสิ่งที่พระเจ้าต้องการ ดิฉันพร้อมที่จะให้สิ่งมหัศจรรย์นี้เกิดขึ้น แล้วทูตสวรรค์ก็หายวับไป ปล่อยนางไว้ตามลำพังด้วยใบหน้าที่สดใส